พระภูมิบาลภูนิกานิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง อินศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอ